สั้นมันก็ไปนำแม่มัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องพบพ้อกับช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศ
โอ้ยหัก 7 โมง
พบพ้อกับช่องน้องอาเนยคือเก่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง
แกงมันก็แกงกินยามเช้าโอ้ย
งามขนาดบ่ยายผักแว่นนะ เออ
ว่าละแกงยามแล้วก็แซ่บมันซุ่มชนหมดเฮือนเจ้าเนาะ กินมันก็แซ่บนะ
<laughs> ยายเก็บผักแวน ไปจอยกินข้าว
ต้องสบายดีพี่น้องกินข้าวพี่น้องเอ้ย นั่งย่อๆกินแล้วนี่มันคันชนะ
นี่ป่า
แนวกินกับ
ไฟไปลุง
บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย
ปลาป่วย
ปิ้งปลากับแจ่วกับข้าว
ปิ้งปลาป่วย
ปิ้งปลาป่วย
ปลาป่วยปลาใส่ออกซี่
<laughs> ปลาโซ่
ยายขันลำคาญน่ะลูกหลานก็ลงมานอนหน้าพี่ ขันลักไหลลูกหลานก็ลงมานอนอยู่หน้าพี่วะ
<laughs> เป็นว่าหยอก เขาหาหมู่บ้านนี่นะไม่นะ แบกกระสอบ
ภาพคุณจะฟัง
ให้บ่เราจังบ่ได้บ่ลายนะเฮาบ่เครื่องเฮาตา
เฮ้ยมันไปดอนเพิ่น แก้วเราได้แถวนี่เราบริยานนะ
ย่านเฮา
เพิ่นแล้วลงมาเราสิยานเนาะ
ป่าหกเฮาย่านเฮาย่านงูย่านหยังย่านงูใหญ่
แถวเขาหากิน อันนี้เหรอ มันอะไรกับพ่อจะแกล้งเธอมันยังมีหลายกองไม่ได้
ก็กะยังลายมันนี่บ่เบิดดอกกะนะพ่อเฮาว่า มื้ออื่นนี่ก็ยังบ่เบิดอีกอยู่มื้ออื่น
บ่ได้ยืนเบิ่งเลย
<laughs>
จักแล้วมือ มันมีจักหายบัดเนี่ย
บ่อนสีดำนะ ไห้แสกะกับไห้น้ำมันบ่มีน้ำ
ห่างเมื่อไหร่ไม่จะหายจุกลุกตัวเดียวนะเป็นตะดำ
บ่นะบ่ไปดำมาพุ่นนะ
บ่ในตาเนี่ยที่จะไล่กล้วยมาเลย
น้ำเฮาอยู่เทิงบ่มีเนาะอยากดำไห้นี่
ได้
นี่ไห้เหยียบ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เออเขาว่าได้อยู่แล้วมันแบบ
ช้าได้อยู่ดอก
งามแล้วนี่
ช้าขาดไป
ฝนสิมา
เออพ้นน่ะ70%ค่ะบ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่หรือใด
เหลือ
ให้นี่ให้นี่ให้นี่ได้เบิดน้องเป็นตัวนี้ใส่ ตัวนี้สาเอาก่อน
เสเบิ่ง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศครึมๆมื้อนี้เนาะฝนก็สิตกอยู่พี่น้องเอ้ย
โซ่ซะบ่ใช่ละมาดูเรียกเพิ่นลงมา
เห็นลงมาอยู่แล้วยันอยู่เทียงบ่หรืออยู่ไส น้องอาเนยกับน้องกอบผู้เล่นอยู่พุ่นขมุมขมุมเล่นอยู่ท่อน้ำ <laughs> อยากลงมาหาพ่อว่าซั่น ตาหัวแตก แม่จืนเอาลานอยู่เทียง แม่จืนบ่ดำได้มันว่าเจ็บสันหลังว่าซั่นกูเมื่อยเพิ่นว่า เจ็บสันหลังแล้วได้
กาบ่ไปประมาท
พี่น้องเนยก็สิไปดำหน้าต่อพี่น้องเอ้ย ไห้บักใหญ่เลยไห้นี่ป้าเถอะ ย่านเบิดมือยันได้ไห้เดียวเฮาเบิ่งคักเลยนี่ ใหญ่ขนาดเลยไห้นี่พี่น้อง เอิงเติงอยู่ เทียงหน่อยเลยพี่น้อง
โอ้ยไห้ ไห้ตั้งแต่เอื้อยตื่นแต่เอื้อยไห้
บ่แม่
เฮ้ยมันตีบักก๊อกมันเอายังตีมึงหำ แต่ว่ามันตีมึงกูก็เจ็บคือกันได้หะวัน
<laughs>
นั่น
แม่จืนเอาลานอยู่เทียงพี่น้องเอ้ยหาก็ขึ้นมา เพิ่นไห้ก็เลยขึ้นมา
สบายดีพี่น้องสบายดี สบายดีพี่น้อง โอ้ยจะแม่นสะอาด
ผ้าของหึม
ผ้าของผ้าครึ่งแล้วนะไห้น่ะร้อย
เออเสร็จแล้วแล้ว
ครึ่งแล้วบ่
เออสูตรค้านแล้วของเฮานั่นยังเหลือข้างพ่อใหญ่
ยังจักหนา
ยังสองหนานะข้างพ่อใหญ่ก็ครึ่งแล้วเสร็จแล้วแล้วเฮาน่ะสูตรค้านแล้วเลย เหลืออีก3 4 5มัดก็แล้วดอก
ไห้นั่นได้
เออ
ไห้บักใหญ่หันได้
ให้พ่อใหญ่แล้วจะว่าเล่งดำเพิ่นนอนเฮาก็เล่งดำ เออยังยิ้มอยู่ เอ๊ะเต้ อยากนอกน้ำเออ มันโพดมาแล้วพี่น้อง ฮะ
ฝนก็มาพอฝนแหละคันว่าละพันมาแหละฝนก็ได้
ตกแล้วพ้นก็ได้
โอ้ย โอ้ย
เอออย่าอยู่กันไม่ใหญ่เบอร์ เออ ป่าตาโล แป๊บนึงแป๊บนึงแม่เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนแพรมันเปียกมันเปื้อนลายนี่ โอ้ แม่ใหญ่เอาหลานอยู่เถียงพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มแฮง ฝนมาแล้วพี่น้อง
จักว่าฝนสิมาห้ำเถียงพาเขามาก็บ่จักแหล้ว
เออ เปียกบ่เปียกก็มันอยู่นี่แล้ว เมือบ่ทันแล้วพู้น จังได๋ก็เมือบ่ทันแน่นอน ฝนกำลังมาพี่น้อง อากาศฟ้าฝนก็มาแล้วพี่น้อง มืดครึ้ม พู้น น้องก๊อฟเพิ่นเอาหม้อลงไปเล่นข้างน้อยกับน้องอาเนย สวิงก็มีพร้อมอีก
ไปสอนเนี่ยมาบ่ได้ไป ข้าลูกข้าหลาน
แม่ใหญ่เพิ่นว่าสิไปสอน โอ้ย ฝนสิมาแล้วเว้ย แล่นปุ๊บบ่ทันดอก พ่อน้องอาเนยดำกับพ่อใหญ่จ่อยพี่น้อง กล้าก็มึงประมาณ 3-4 ไฮ่เนี่ยก็คือสิเบิดกล้าดอก
เดี๋ยวเพิ่นเหลือให้น้อยนะบ่
ฝนเสียงฝนดังโอดๆ จะแม่นตกทางบ้านน้องซิโน่พุ้น เอาตากฝนบ่ต้องเป่งหำ มันน้ำกินสิเบิด เดี๋ยวตรงใส่ข้าไว้ เดี๋ยวฝนมาเนี่ยโดดมาแล้ว ฮะ เออ เสียงฝนนั่นน่ะ เอาตรงไว้ลูก เดี๋ยวฝนตกจังเอา เออ ตรงไว้หั่นแหละ ปุ๊บขึ้นมา ขึ้นมา เสียงฝนมาแล้ว โดดมาแล้วพุ้น ผ่าห้องผ่าบัดนะ บ่าวเสือกินนมอิ่มแล้วมีแฮงแล้วบัด เออ เดี๋ยวก็มา มีแฮงเล่นแล้วพุ้น
แนวดำไฮ่ดำนาจ้ะ โอ้ย นอนพึ่งอยู่
นอนพึ่งอยู่เซยแล้วบ่ นั่นก็แล้วแต่แม่เอ้ย มื้อเกินมื้ออื่นดอก กะอัน มื้อนี้มื้อแลงสิได้บ่สองไฮ่ จะเบิดไปเด้กะก็ได้ มื้ออื่น ฝนตกมาได้น้ำมันสิดำไฮ่นั่นแหละ ไฮ่แซกะหั่นแหละ เอ้ย เหี่ยวกับอ้ายพุ้น
แล้วให้ฟ้องประจอบคนสู้
เราไปโลด ฝนตกก็บ่ได้ไปแล้วนี่
จ้ะ
ป๊าดโธ่ ป๊าด พี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่จ่อยกับพ่อน้องอาเนยบ่ยอมขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ที่เถียงนาน้อยพี่น้องเอ้ย ฝนแฮงขนาดเลย มืดฟ้ามืดฝน พ่อใหญ่จ่อยกับพ่อน้องอาเนยยังดำนา ยังบ่ทันได้ขึ้นมาเลย ดำแข่งฝนเลย โอ้ย กระบาบกระเบาะเพิ่น เถียงนาน้อยก็หลบอยู่ <laughs> อายฝนเข้ามาพี่น้องเอ้ย งัวพ่อใหญ่จ่อยก็ตากฝนน่ะ พายุเข้าหนักพี่น้อง พายุเข้าหนักขนาด โอ้ ฝนตกแป๊บเดียวน้ำได้เลยแม่ เออ น้ำไฮ่นามีแหละ นี่น้องเสือก็ได้ นอนหลบฝนอยู่นี่แล้วนี่ นอนหลบฝนอยู่เถียงนานี่แล้ว ตอนนี้ฝนหนักเป็นหนักเลยพี่น้องเอ้ย มืดตืบตื้อเลยผม โอ้ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้จะอัปเดตให้เบิ่งเพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง ฟ้าเหลื่อมพี่น้อง